ได้รับทราบรายละเอียดแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ เรื่องนี้ ศาลได้อธิบายอีกครั้งหนึ่งว่า เรื่องนี้คุณยิ่งลักษณ์เป็นโจทก์ เขาไม่ได้เป็นจำเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ฟ้องว่า กระทรวงการคลังทำไม่ถูกใช้การออกศาลออกมติศาลปกครอง ออกมติทางปกครองเนี่ยไม่ถูก และจะปรับตั้งสามหมื่นห้า ศาลก็เลยบอกว่าเท่าที่ตรวจดูแล้วเนี่ย บางคือบางอันก็ถูกบางอันก็ไม่ถูกแต่สรุปแล้วว่าปรับได้ไม่เกินหมื่น หมื่นกับยี่สิบแปดล้านเนี่ย แต่ว่าหมายว่าจะปรับได้อย่างนั้นเนี่ย ก็ต้องไปตกลงกันว่ากระทรวงคลัง ได้รับการชดเชยมาจากคนอื่นแค่ไหนยังไง ขาดเหลือเท่าไหร่แล้วข้าวขายได้ยังไงเบ็ดเสร็จแล้วเสียหายจริงก็บ้างถ้าเสียหายจริงไม่ถึงหมื่นก็คือปรับไม่ถึงหมื่น ก็ตามนั้นอันนี้คือกติกา กติกาที่ออกมาอย่างนี้แต่หมายความว่า คุณยิ่งลักษณ์ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะ เสนอพิจารณาใหม่ได้ภายในเก้าสิบวัน
ท่านได้คุยกับคุณยิ่งลักษณ์บ้างไหมคะหลังจากที่คดี
คุยบ้างครับคุยบ้าง
แล้วท่านยิ่งลักษณ์ยังโอเคกับสถานการณ์จะได้กลับไหมคะ
ก็ต้องสู้ไป ต้องสู้ไปเรื่องคดีคนละส่วนกันอันนี้มันเป็นเรื่องของแพ่ง ไม่ได้เกี่ยวกับอาญา
คำพิพากษาของศาลวันนี้จะเป็นอุปสรรคต่อการตัดสินใจเดินทางกลับบ้านไหมคะของคุณ
ก็รอให้เหตุการณ์ทุกอย่างมัน สงบสงบนะครับ วันนี้ก็ มีคนปั่นพายุอีก แล้ว
ใครคะใครปั่น
รอเดี๋ยวพายุก็จบหมด
ใครปั่น
ไม่รู้มันเป่าอยู่นะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จบครับไม่มีอะไร
ทุกอย่าง ทักษิณจะเจอคนปั่นเยอะเลยนะคะทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าข้างหลัง
ไม่เป็นไรครับ บังเอิญ นี่บังเอิญผมเป็นคนที่ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวเพราะมันแก่แล้ว มันแก่แล้วไม่รู้ร้อนรู้หนาวแต่ผมห่วงคนปั่นนะ กลัวเดี๋ยว ผมก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาวสักที เดี๋ยวกลัวจะเครียดเส้นโลหิตในสมองแตกติดเตียงกันอีกผมเป็นห่วง
กระแสปั่น
ขี้เกียจไปเยี่ยม
กระแสปั่นนี่คือปั่นไปถึงในเรื่องความสั่นคลอนของพรรคร่วมรัฐบาล